สปามือและสปามือคอลลาเจน สปาเหมือนกันแต่ต่างกันยังไง ถ้าอยากทราบแล้วไปดูกันเลยค่ะ บริการสปามือทางร้านเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คิวติก้าในการทำสครับและมาร์กนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ผิวนุ่มชุ่มชื้น ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันของท่อน้ำด้วยค่ะ เรียกได้ว่ารักโลกไปกับบริการนี้ได้เลยค่ะ
รัก
และปิดท้ายด้วยการทาโลชั่นบำรุงผิวพร้อมนวดแบบผ่อนคลายให้ลูกค้าด้วยและอีกหนึ่งบริการสปามือคอลลาเจน
และ และ
ทางร้านเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ฟาโรเน่เป็นสปารูปแบบใหม่นะคะ เราจะใช้ไอน้ำช่วยเปิดรูขุมขนเพื่อเตรียมพร้อมการบำรุงในขั้นตอนถัดไป และด้วยความพิเศษของเครื่องสปาคอลลาเจนนี้นะคะ
ค่ะ
จะประกอบไปด้วยแสงสีแดง 650 นาโนเมตร ช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูชะลอริ้วรอยค่ะ และแสงสีน้ำเงิน 450 นาโนเมตร ที่จะช่วยบำรุงผิวปรับสภาพผิวให้นั่นเองค่ะ และขั้นกว่าของการบำรุงก็คือบริการนี้มีสเปรย์กันแดดป้องกันความหมองคล้ำจากแสงแดดให้อีกด้วยนะคะ
และ แม้ว่า
ชื่อจะเป็นสปาเหมือนกัน แต่ก็มีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์ก็ย่อมแตกต่างกันตามไปด้วยค่ะ ว่าแต่ระหว่างสปามือและสปามือคอลลาเจน คุณลูกค้าชอบแบบไหนมากกว่า อย่าลืมแวะมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ